ไอ้ไปไหนวะทำไมมาช้าจังวะ
เฮียมันไปไหนวะสัตว์ช้าเกิน
นั่นดิ
ไม่สายเนี่ย
เฮ้ยโทษทีว่ะเพื่อน
มาแล้วนะ
มาช้าไปหน่อยพอดีรถมันติดว่ะ
กี่โมงแล้วเนี่ย
เฮ้ยแค่5 ทีเองช้า5 ทีเอง
เฮ้ยเฮียนาฬิกามึงเอาไปจากไหนวะแม่งของโคตรแพงเลยนี่หว่า
ใช่โดนไป85,000 ว่ะเพื่อน
โอ้โหแม่งอย่างแพงเลย
ทำไมรวยจังวะช่วงเนี้ย
วันนี้ทำงานพิเศษ
งานอะไรวะ
เฮ้ยงานดีเดี๋ยวแนะนำให้แต่ว่ากันไปเที่ยวก่อนดีกว่าไปสายแล้วไป
เฮ้ยไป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 
ลุกลุกลุก ไปมาเดี๋ยวกูส่งสมัครกดตรงสมัครสมาชิกไว้ เลยใส่เลขไป นั่นแหละ
เฮ้ยครั้งแรกได้ว่ะครั้งที่สองดีกว่าเผื่อได้อีก เฮ้ยครั้งที่สามแล้วทุ่มหมดตัวแล้วกันเผื่อรวยเลยทีเดียว เฮ้ยอะไรวะครั้งนี้เสียหมดตัวเลยเลิกดีกว่า เงินหมดละ เฮ้ยข้อเสนอทางเว็บว่ะไม่ให้กู้ว่ะกู้ดีกว่าค่อยเล่นมาคืน เวละครั้งนี้ก็เสียว่ะ ทำไงดีวะเงินก็ไม่มีคืนทำไงดีทำไงดี หนีเลยแล้วกันถ้างั้นน่ะ ตังค์ไม่มี
เฮ้ยมึงจะหนีไปไหน มึงจำไม่ได้เหรอมึงทำอะไรไว้นะมึงทำอะไรไว้ทำอะไรจำไม่ได้มึงไม่ได้เหรอ
เออ เย้ยจอบเนี่ย
ใครวะ
เฮ้ยเว้ยไม่ได้เหรอวะฮะ
ไอ้ไอ้เหรอ ทำไมทำงี้วะไอ้หลังมึงเหรอ
เออใช่กูมันโง่ไงกูมันหลอกง่ายไง กูเห็น กระจอกว่ะ แต่กู เป็นเจ้าหนี้เฮ้ยกระทืบมัน
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเป็นไร
ฝันร้ายดิ
มึงรู้ยังไง ไงโดนจับข้อหาโกงอ่ะ
ตรงไหนวะ
โกงเรื่องการพนันนั่นดิแม่งไปโกงเงินเขาไอ้เหี้ยจบเลยดูดิ
ไหนวะเปิดดิ
แม่งดูข่าวดิเต็มเลย หู
ไม่น่าเลยวะ